คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง เพราะฉะนั้นควรดูเพื่อความบันเทิงนะครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีผู้ที่เข้ามารับชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Non Fishing Thailand ครับผม วันนี้ครับผมพาพี่นานาทุกท่านนะครับ มาตกปลากันที่อะไรวะ <laughs> ตรงนี้เขาเรียกอะไรครับ ตรงนี้เขาเรียกอะไรครับ คลองอะไร คลองโลงเข้หรืออะไรสักอย่างเนี่ยครับ ไม่มั่นใจนะครับนี่ครับดูสถานที่ซะก่อนครับ เหมือนเป็นเวิ้งน้ำนะครับนี่ แล้วก็ลัดออกมาเป็นคลองเลยนะครับเห็นไหมนี่ครับแบบนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นเวิ้งนะครับ ตรงนี้ก็จะมีต้นมะพร้าวอยู่ต้นเดียวนะครับ ทั้งแนวเลยนะครับ เราลงกันตรงนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวไปติดตามรับชมนะครับ ว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะครับโอ้บรรยากาศดีด้วย วิวสวยด้วยนะครับ หมายสวยด้วยครับผม ไปตามรับชมครับ เหยื่อที่เราใช้กันในวันนี้นะครับ นี่เลยครับ เหยื่อตกปลา4x100นะครับ อันนี้ผม แบ่งมาใส่เป็นแบบถุงละโลนะครับผม เริ่มต้นที่กิโลละ50 บาทนะครับผม กิโลต่อไปก็ราคาก็ลดลงไปอีกนะครับผม สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับเหยื่อตกปลา 4x100นะครับ สูตร2ครับ อันนี้สูตร2มีสูตร1และสูตร2ครับ นี่ครับขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นปลาหมอคางดำนะครับ ปลานิลหายนะ มีแต่ปลาหมอคางดำ ที่ปลาทูอะไรพวกนั้นป่ะ ตกชะโดป่ะ
ไม่เขา
ใช่พวกตกชะโดป่ะ
พวกเอาลำเอา ข้าวเอาอะไรเนี่ยเขาหมักแล้วเอาลงไป
อ๋ออ้อยอะฮะ
ครับผม อยู่ไปกินมาได้ไอช่อนตัวเบลอเลย
โอ้แต่กำมังที่นี่ใช้สวยว่ะ
ถ้าก่อนมาตอนเช้าๆปลาโดมเข้ากวนทีนี้
ครับเห็นก็ว่าปลาเลยเหยื่อเยอะ
ใช่
กระโดเยอะปลาช่อนเยอะ
ดูได้ไป มากับเพื่อนก็ได้ไป ออกกะมาวันนี้เห็นแดดไม่เท่าไหร่ก็เลยนะลองมาดู โอ้วันหยุดวันที่นี่เมื่อกี้วันแม่วันเนี้ย
วันเสาร์ที่ผ่านมา
ครับผมวันที่3เมื่อกี้โอ้โห
ปลาที่นี่ไซส์ดีนะ
ตะเพียน
เพียนมาอีกหนึ่งครับตัวสวยๆ
ไซส์สวยเลยตะเพียน
มันนิน
เอาไว้ก่อน เดี๋ยวไม่ได้ขึ้นมาเดี๋ยวยุ่งอีก
ใส่มาเป็นฝูงแน่
ใช่ถ้ามันมาถ้าเข้าแล้วเป็นฝูงแน่
นี่ครับปลานิลมาแล้วแต่ตัวไม่ใหญ่นะ คางดำใหญ่กว่า สวยครับตัวนี้อ้วนๆเลย โอ้โดูกำมัง ตัวสุดยอดมากครับใหญ่ สวยงามครับ โอ้โหตอนนี้ กินจัดมากนะครับเบ็ด3 คัน คือกินทุกไม้ครับ ปั้นไปนี่ตีกินทุกไม้เลยอ่ะโอ้โหสุดยอด ไม่ได้นั่งเลยนะครับเนี่ย สุดจัดครับหมายนี้ นี่ครับปลานิลโอ้โหกินโคตรจัดอ่ะ นี่ครับตัวโคตรสวยปลานิล ตกปลา4x100นะครับ นี่ครับปลากำมังมาอีกหนึ่งตัว สวยๆ นี่ครับสุดยอดดูตัว งามๆเลย ไป นี่ตะเพียน ตัวสวยตัวสวย อย่าตกปลา4 คูณ 100ครับ โอ้โห กินสุดยอดเลยครับวันนี้แบบ เบ็ด3 คัน ไม่ได้พักเลยฮะ อันนี้ปลาหมอคางดำนะครับผม <laughs> ไซส์นี้ทอดกรอบอร่อยมาก โอ้โห อ้าวโห กินดูเอา โอ้ย ตีปุ๊บกินปั๊บเลยครับเห็นไหม โอ้โห เนี่ย ปลานิลครับ ปี๊บยังไม่ได้ ตั้งสายตึงก็ดึงแล้วอ่ะใช้คำนี้ ตั้งสายตึงก็ดึงแล้วครับ สำหรับหมายนี้ที่เรามาลงนะครับมันก็จะ เป็นถนนนะครับตรงนู้นก็จะเป็นสะพานนะครับวิ่ง เลี้ยว ตามซอยสะพานมาเลยนะครับ และข้างในก็จะเป็นบ้านคนนะครับซึ่ง ถนนนี้ผมคิดว่าก็น่าจะเป็น ถนน ส่วนบุคคลนะครับ แต่ว่าเราก็เข้ามาตกได้นะครับ สิ่งที่น่ากังวลที่สุดก็คือเรื่องขยะนะครับ แต่ก็ถือว่าน้อยนะครับเพราะว่าพี่ๆนะนักตกปลาก็ น่าจะทราบดีนะครับก็น่าจะเก็บนะครับ เก็บกันแล้วก็บางทีก็เผาบ้างบางทีก็เก็บกลับบ้างนะ ก็ค่อนข้างที่จะดูสะอาดสะอ้านนะครับ ไม่รก ขยะคือถือว่าแบบน้อยมากๆนะครับ ถือว่าดีนะครับผมเพราะว่า ถ้าขยะเยอะแบบ มากเกินไปผมคิดว่า เจ้าของเขาอาจจะไม่ให้เรามาตกได้นะก็ดูแลรักษาความสะอาดกันด้วยนะครับผม หมายค่อนข้างสวยนะครับที่นี่ ปลาก็เบญจพรรณนะครับแต่ช่วงนี้ เหมือนปลาหมอคางดำจะเยอะนะครับ <laughs> ก็มีปะปนกับปลานิลบ้างนะครับ ยังพอได้ตัวอยู่นะครับผม <laughs> นี่ครับโอ้โห ถือรอเลยอะ่ะ เอาไปทอดให้หมดครับปลาเอเลี่ยน โอเคครับผมเดี๋ยวเรา ไปดูปลากันนะครับผมตอนนี้ก็บ่าย 3 โมงนะครับก็ไม่ไหวแล้ว <laughs> โอ้กินจัดเกินนะครับผมก็แค่นี้พอแล้วเอาแค่พอประมาณนะครับผมไปดูปลากันเอาแค่พอประมาณนะครับ นี่ครับ เอาเรื่องนะนี่ อยู่ตรงนี้อีก เอาเรื่องนะครับผมแค่ไม่กี่ชั่วโมงนะเพราะว่าเมื่อเช้านี้เราก็มากันก็เกือบจะ11 โมงแล้วนะ โอ้ สุดยอดครับจัดจ้าน เหยื่อหมดไปประมาณโลกว่าๆนะครับ นี่เห็นไหมยังมีเศษอยู่ โอเคครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับเวลาอัปโหลดลงไปนะครับผม โอเคครับผมวันนี้ สวัสดีครับ